สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านค่ะ พบกับช่องนักสะสมหุ้นปันผลนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงหุ้น Noble Development นะคะ จากการที่ได้ติดตามข่าวคราวของหุ้น Noble นะคะเนื่องจากโดยส่วนตัวแล้วก็ ชอบหุ้นตัวนี้นะคะเพราะว่าเขามีเงินปันผลที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ PE ก็ต่ำด้วยนะคะก็ได้ติดตามความเคลื่อนไหวของหุ้น Noble มานะคะจากข่าวธุรกิจออนไลน์สดๆร้อนๆเลยนะคะเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2220 เนี่ยนะคะ หุ้น Noble โชว์กำไรไตรมาส 2 โตกระฉูด 84% ทะลุ 303 ล้านบาทนะคะรับยอดโอนแนวราบคอนโดพุ่งนะคะ ก็ บริษัท Noble นะคะก็ได้รายงานผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 2 ปี 63 สิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน 2563 แล้วนะคะ ก็ผลปรากฏว่า กำไรโตกระฉูดนะคะ 84.45% นะคะเมื่อเทียบกับ ไตรมาสที่ 2 ของปีก่อนนะคะ ก็ไตรมาสนี้นะคะไตรมาสที่ 3 มีกำไรถึง 303 ล้านบาทนะคะ กำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 66 สตางค์นะคะสำหรับไตรมาสที่ 2 นะคะเมื่อรวมกับ รายได้ครึ่งปีแรกนะคะอยู่ที่ 714.305 ล้านบาทนะคะ แล้วก็กำไรต่อหุ้นนะคะครึ่งปีแรกนะคะอยู่ที่ 1.56 บาทนะคะ ซึ่ง ถ้าเรา เทียบครึ่งปีแรก ของปี 63 นะคะกับปีก่อนปี 62 จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะก็ยังติดลบอยู่ 51.53% นะคะถ้าเทียบครึ่งปีนะคะยังติดลบอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเทียบเป็นรายไตรมาสเนี่ยก็โตกว่าไตรมาส เดียวกันของปีก่อนนะคะโตอยู่ 84.45% นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ โดยผลการดำเนินงานไตรมาสดังกล่าวเพิ่มขึ้นเนื่องจากบริษัทมีรายได้จากการขายคอนโดมิเนียมและแนวราบจำนวน 1,751.7 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 118.6% เทียบกับช่วงเดียวกันเมื่อปีก่อนนะคะเนื่องจากรายได้จากการโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุด โครงการคอนโดมิเนียมและโครงการแนวราบที่ก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะขณะที่บริษัทประกาศจ่ายเงินปันผลงวดดำเนินงานที่ 1 มกราคม 2563 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 นะคะโดยอัตราการจ่ายเงินปันผลนะคะอยู่ที่ 10 บาทต่อหุ้นนะคะ หรือ 1 บาท 10 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะคะ ขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 27 สิงหาคม 2563 วันที่จ่ายเงินปันผลนะคะ ก็คือวันที่ 9 กันยายน 2563 นะคะ สำหรับท่านที่ต้องการซื้อหุ้นปันผลดีนะคะ อย่างเช่นหุ้น Noble เนี่ยนะคะ ก็จะต้องซื้อก่อนที่จะขึ้นเครื่องหมาย XD นะคะ จึงจะได้รับเงินปันผลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลทางด้านการเงินกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ภาพทางเทคนิคนะคะ มาที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะคะ คลิกหาชื่อย่อแล้วก็มาที่หุ้น Noble นะคะ นี่นะคะ Noble Development จำกัดมหาชน หุ้น Noble นะคะก็มี PE อยู่ที่ 2.37 เท่าเท่านั้นเองนะคะ PE ก็คือเป็นการเปรียบเทียบราคาหุ้นกับราคา กับกำไรต่อหุ้นนะคะ อยู่ที่ราคาเนี่ยคิดเป็น 2.37 เท่า เมื่อเทียบกับกำไรต่อหุ้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น PE ที่ต่ำมากๆเลยนะคะ PBV นะคะ เป็นการเปรียบเทียบราคาหุ้นกับมูลค่าหุ้นทางบัญชีนะคะ จะอยู่ที่ 0.87 เท่า ก็แสดงว่า หุ้น Noble เนี่ยเป็นหุ้นต่ำบุ๊กนะคะ ก็คือมูลค่ายังราคาปัจจุบันเนี่ยยังไม่ถึงมูลค่าทางบัญชีเลยนะคะ ก็เป็น ของดีราคาถูกอีกตัวหนึ่งนะคะ อัตราการจ่ายเงินปันผลคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 65.49% นะคะ ตรงนี้ก็สูงมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นการ น่าจะเป็นการ คิดจากเงินปันผลของปีก่อนนะคะ ซึ่งปีก่อนจะมีการจ่ายเงินปันผลที่สูงมากๆเลยนะคะ อัตราการจ่ายเงินปันผลตรงนี้นะคะ ก็เป็นการเปรียบเทียบราคาหุ้นกับเงินปันผลที่ได้รับนะคะ เมื่อเรานำเงินปันผลที่ได้รับเนี่ยนะคะ คูณได้ 100 แล้วก็หารด้วยราคาหุ้นนะคะ ก็จะได้เป็นอัตราการจ่ายเงินปันผลตรงนี้นะคะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าหุ้น Noble ก็อยู่ในหมวดอสังหาริมทรัพย์และการก่อสร้างพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ เริ่มต้นซื้อขายเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2540 นะคะ หุ้น Noble ก็ขายคอนโด แนวรถไฟฟ้านะคะ ติดรถไฟฟ้า BTS นะคะ แล้วก็ยังมีแนวราบด้วยนะคะ ราคาพาของหุ้น Noble อยู่ที่ 3 บาทนะคะ ราคาพาก็คือราคาหุ้นซึ่งเป็นต้นทุนของบริษัทณวันที่เข้ามาจดทะเบียนนะคะ เรามาดูของนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่า25% ของกำไรสุทธิในแต่ละปีนะคะอันหนึ่งนโยบายดังกล่าวอาจเปลี่ยนแปลง ตามมติที่ประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัทนะคะ เรามาคลิกที่งบการเงินและผลประกอบการนะคะมาดูงบการเงินกันสักหน่อยนะคะ จะเห็นว่า กำไรสุทธิของไตรมาสแรกนะคะก็จะอยู่ที่ 410 นะคะ.94 ล้านบาทนะคะกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่90 สตางค์นะคะซึ่งไตรมาสที่2เนี่ยยังไม่ได้รวมนะคะถ้ารวมไตรมาสที่2แล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น 714.30 ล้านบาทนะคะส่วนกำไรต่อหุ้นเนี่ยก็จะครึ่งปีแรกก็จะขยับเป็น 1.56 ล้านบาท 1.56 ต่อหุ้นนะคะต่อหุ้น นี่ก็คือครึ่งปีของ ปี 63 นะคะจะเห็นว่า ครึ่งปีของปี 63 นะคะเมื่อเทียบกับปี 59 เนี่ยนะคะปีนี้ปี 63 เนี่ยก็สูงกว่าปี 59 แน่นอนเลยนะคะเพราะว่าอันนี้แค่ครึ่งปีนะคะ นี่ก็ถือว่า น่าสนใจนะคะสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ ส่วนทางด้านหนี้สินรวมเนี่ยนะคะหุ้นที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะมีค่อนข้างที่จะมีหนี้สินสูงนะคะอยู่ที่ 16,091.60 ล้านบาทเลยนะคะในส่วนของผู้ถือหุ้นก็มีแค่ไม่มากนะคะแค่ 5,895.26 ล้านบาทนะคะ หนี้สินก็เยอะพอสมควรนะคะแต่อย่างไรก็ดี Noble เนี่ยก็เป็นหุ้นที่จ่ายเงินปันผลสูงนะคะ แล้วก็ PE ก็ต่ำนะคะราคามูลค่าพื้นฐานทางบัญชีของหุ้น Noble นะคะอยู่ที่ 12.91 บาทนะคะ 12 บาท 91 สตางค์นะคะแต่ว่าราคาหุ้นณปัจจุบันเนี่ยก็ยังต่ำกว่าบุ๊กนะคะยังไปไม่ถึงมูลค่าหุ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะคะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ หุ้น Noble นะคะก็จะเห็นว่ามีบริษัท BTS Group Holding ถือหุ้นอยู่ด้วยนะคะ คอนโดส่วนใหญ่ของ Noble ก็ จะอยู่แนวรถไฟฟ้านะคะแนวรถ ของ BTS ด้วยนะคะ ข้อมูลสิทธิประโยชน์นะคะหุ้น Noble นะคะจะจ่ายเงินปันผลโดยขึ้นเครื่องหมาย XD เนี่ยปีละ2ครั้งนะคะถ้าเราสังเกตดูนะคะประมาณเดือน อย่างปี 62 ก็มีนาคมนะคะ ขึ้นเครื่องหมาย XD 1 ครั้ง แล้วก็จะมีกันยายนขึ้นอีก 1 ครั้งนะคะสำหรับในปีนี้ก็วันที่ 18 พฤษภาก็ขึ้นเครื่องหมาย XD ไปแล้ว 1 ครั้งนะคะ และที่จะขึ้น อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เร็วๆนี้ วันที่ 27 สิงหา 2020 เนี่ยนะคะ ก็จะขึ้นเครื่องหมาย XD นะคะ จ่ายเงินปันผลที่ 1 บาท 10 สตางค์ต่อหุ้นนะคะ คิดเป็น 9.6% นะคะสำหรับราคาหุ้นของหุ้น Noble นะคะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ หุ้น Noble กันนะคะใน เทคนิคนะคะ โดยไปคลิกที่ siamchart.com นะคะ พิมพ์หุ้น Noble เข้าไปนะคะ ชื่อหุ้นนะคะ สยามชาร์ต .com นะคะ ก็จะให้บริการกับนักลงทุนนะคะ ในการ ใช้ กราฟทางเทคนิคนะคะ โดยหาหุ้นรายตัวมานะคะ Noble มาดูที่ Time Frame Day ก่อนนะคะ Time Frame Day เนี่ยให้เราโฟกัสไปที่เส้น EMA สีแดงนะคะ หรือว่าเส้นกราฟสีแดงนะคะ ขยายก่อนนะคะ เส้น EMA สีแดงนะคะ จะเห็นว่าหุ้น Noble เนี่ยเป็นหุ้นขาลงนะคะ เนื่องจากว่าเส้น EMA สีแดงเนี่ยอยู่ล่างสุด เส้น EMA เนี่ยมีทั้งหมด 3 เส้นนะคะ มี 3 สี มีสีแดง สีเขียว แล้วก็สีม่วงถ้าให้เราโฟกัสไปที่สีแดงนะคะ ถ้าสีแดงอยู่ล่างสุดเนี่ย ก็หมายความว่าหุ้นตัวนี้ใน Time Frame Day เนี่ยเป็นหุ้นขาลงนะคะ แล้วก็สังเกตนะคะว่าจะมีจุดตัดของเส้นกราฟ 2 เส้นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีจุดสีแดงอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นจุดที่บอกว่า เป็นจุดเปลี่ยนที่เป็นหุ้นขาลงนะคะ จุดสีแดงนะคะ ถ้าเป็นจุดสีเขียวตรงนี้นะคะ ก็จะบอกว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะปัจจุบันก็เป็นหุ้นขาลงตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2020 นะคะ แล้วก็ ไหลลงมาเรื่อยเลยนะคะ ราคาหุ้นไหลลงมาแท่งเทียนก็ หลุดลงมาจากแนวรับนะคะ แนวรับก็คือเส้น EMA สีแดงเนี่ยนะคะ ค่าแท่งเทียนแตะสัมผัสอยู่บนเส้น EMA สีแดงก็หมายถึงว่า สามารถยืนอยู่บนแนวรับได้นะคะ แต่ว่า ช่วงนี้ก็หลุดล่วงลงมาจากแนวรับนะคะ มาโดยตลอดเลยนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเกาะแนวรับนะคะพยายามที่จะขึ้นแนวรับอยู่นะคะณปัจจุบันนี้นะคะ แท่งนี้นะคะก็ ปิดราคาปิดนะคะของวันที่ 13 สิงหาคม อยู่ที่ 11 บาท 40 สตางค์นะคะก็จะเห็นว่าแท่งเทียนแท่งนี้มีการยืนสามารถยืนอยู่บนแนวรับได้แล้วนะคะตรงนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ดีนะคะสำหรับหุ้น Noble นะคะและเนื่องจากมีการประกาศจ่ายเงินปันผลอีกหุ้นละ1บาท 10 สตางค์ด้วยนะคะก็อาจจะ ดันราคาหุ้นของ Noble ให้ขึ้นไปได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีหุ้นอยู่นะคะแล้วก็อยากจะได้หุ้น ที่ปันผลดีๆเนี่ยนะคะตรงนี้ก็เป็นจุดเข้าพอดีนะคะจุด11 บาท 11 บาท 40 11 บาท 30เนี่ยนะคะก็เป็นแนวรับพอดีนะคะ ถ้าเราสังเกตเส้น MACD นะคะเส้น MACD เนี่ย สองเส้นตัดกันแล้วเกิดจุดสีเขียวตรงนี้นะคะก็ ตรงนี้บอกส่งสัญญาณมาตั้งแต่ช่วงนี้แล้วนะคะว่าเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2020 นะคะตรงนี้จุดสัญญาณตรงนี้บอกมาตั้งแต่กรกฎาแล้วนะคะแต่ว่าหุ้นเนี่ยก็ยังไปไหนไม่ได้ไกลนะคะยังไต่ระดับ เส้น EMA อยู่นะคะยังไม่ได้ไปไหนนะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะที่ใครที่ยังไม่มีของและก็อยากจะได้หุ้น Noble นะคะก็สามารถเข้าได้ที่ตรงนี้ พอดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ Time Frame Week กันบ้างนะคะ Time Frame Week Time Frame Week นะคะก็ ภาพคล้ายๆกับ Time Frame Day ตรงที่ว่า เส้น EMA นะคะ ตัดกับเส้น EMA สีเขียว แล้วเกิดจุดสีแดงนะคะจุดตรงนี้ก็คือจุดเปลี่ยนที่เปลี่ยนจากแนวโน้มขาขึ้นเป็นแนวโน้มขาลงตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2019 แล้วนะคะแล้วก็แท่งเทียนก็หลุดจากแนวรับลงมาตลอดนะคะหลุดแนวรับสีแดงนะคะก็รับไม่อยู่สีเขียวก็รับไม่อยู่สีม่วงก็รับไม่อยู่นะคะหลุดแนวรับมาตลอดเลยนะคะณปัจจุบันก็ยังหลุดแนวรับอยู่นะคะแท่งนี้นะคะก็ถือว่าหุ้นตัวนี้ยังไม่ได้แพงนะคะเพราะว่ายังอยู่ต่ำกว่าแนวรับสำคัญนะคะแล้วก็เป็นหุ้นต่ำบุ๊กด้วยนะคะ ถ้าเรามาสังเกตที่ เส้น MACD นะคะ จะเห็นว่าส่งสัญญาณว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นส่งสัญญาณมาแล้วนะคะว่าตรงนี้ก็เป็นจุดเข้าซื้อได้นะคะ จุดสีเขียวเนี่ยเป็นจุดที่บอกว่าเป็นจุดเข้าซื้อ เป็นจุดเปลี่ยน เป็นจุดกลับจากขาลงเป็นขาขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะเริ่มส่งสัญญาณมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคะสำหรับ Time Frame Week นะคะ นักลงทุนที่ เป็น Day Trade หรือว่าเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวก็ดีนะคะ ที่ยังไม่มีของเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะหาจุดเข้าซื้อเนี่ยเราก็สามารถดูจากเส้น MACD ได้นะคะ จุดนี้นะคะ จุดสีเขียวนี่ก็เป็นจุดซื้อ ส่วนจุดสีแดงก็เป็นจุดขายนะคะ แล้วถ้าเราจะดูจากเส้น MACD ก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ ส่วนเส้น RSI นะคะ RSI ของ Time Frame Week เนี่ย ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะเส้น RSI ยังอยู่ด้านล่างอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ใครยังไม่มีหุ้นจะช้อนหุ้นเก็บเข้าพอร์ตได้ในตอนนี้นะคะ และ ถ้าแท่งเทียนนะคะ สามารถขึ้นไปยืนอยู่บนแนวรับได้นะคะ แนวรับก็คือเส้น EMA สีแดงตรงนี้นะคะ แนวรับก็จะอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ เนี่ย ถ้าขึ้นไปได้ก็คือจะส่งสัญญาณที่ดีใน Time Frame Week เช่นเดียวกันนะคะ จริงๆสัญญาณส่งมาตั้งแต่เส้น EMA ตัดกันแล้วนะคะ ซึ่งแท่งเทียนก็พยายามไต่ระดับอยู่นะคะ การประกาศจ่ายเงินปันผลเนี่ยนะคะแล้วก็ผลประกอบการเนี่ยก็มีส่วนผลักดันทำให้ราคาขึ้นสูงได้นะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ หุ้น Noble จะขึ้นไปยืนเหนือแนวรับ ใน Time Frame Week ได้หรือไม่นะคะ ต่อมามาดูที่ Time Frame Month บ้างนะคะ Time Frame Month นะคะก็เหมือนกันนะคะ คือเป็นแนวโน้มขาลงนะคะ เส้น EMA สีแดงตัดกับเส้น EMA สีเขียวแล้วเกิดจุดสีแดงตรงนี้นะคะ ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่บอกว่าเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงใน Time Frame Month นะคะ จะสังเกตว่าทั้ง Day ทั้ง Week ทั้ง Month เนี่ยหุ้น Noble เป็นแนวโน้มขาลงหมดเลยนะคะ ส่วนเส้น MACD นะคะ MACD ก็ตรงนี้นะคะ เป็นแนวโน้มขาลง ตั้งแต่จุดนี้แล้วนะคะนี่จุดที่เส้นสีน้ำเงินตัดกับเส้นสีแดงและมีจุดสีเขียวเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้ตั้งแต่ วันที่ 2 ธันวาคม 2019 นะคะ นี่นะจุดนี้นะคะที่บอกชัดเจนว่าเป็นแนวโน้มขาลงส่งสัญญาณมาก่อนที่ EMA จะเกิดจุดสีแดงด้วยนะคะ จะสังเกตว่าเส้น MACD เนี่ยจะส่งสัญญาณก่อนเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนสามารถเข้าซื้อหรือหาจุดซื้อจุดขายได้จากเส้น MACD ได้นะคะก่อน เพราะว่าจะส่งสัญญาณก่อนที่จะไปเส้น EMA เสมอเลยนะคะ และจะถ้าเราสังเกตดีนะคะ ตอนนี้นะคะ ภูเขาข้างล่างเนี่ยเริ่มโค้งเข้ามาแล้วนะคะ เริ่ม โค้งมนขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะ เริ่มจะมนมาถึงตรงนี้นะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดที่เรา เป็นจุดที่ดีจุดหนึ่งนะคะ ที่เราจะช้อนเก็บหุ้นเข้าพอร์ตนะคะ เส้น RSI นะคะ RSI ก็ใน time frame month ก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนนะคะ ยังอยู่ระดับต่ำอยู่นะคะ สังเกตว่าถ้าเป็นหุ้นต่ำ book เนี่ยนะคะ ก็ RSI เนี่ยก็ยังไม่ได้ยกสูงนะคะ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับท่านที่ยังไม่มีหุ้นนะคะ โดยส่วนตัวแล้วก็มีหุ้นตัวนี้อยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คิดว่าก็พรุ่งนี้นะคะก็จะซื้อเพิ่มเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ชอบหุ้นที่ปันผลสูงมากๆอย่างเงี้ยนะคะ PE ก็ต่ำนะแล้วก็เป็นหุ้นต่ำบุ๊กด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการวิเคราะห์หุ้น Noble นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะคะ หาความรู้เพิ่มเติมให้มากๆค่ะ เพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืนนะคะ ขอทุกท่านโชคดีในการลงทุนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ